จูงดวงแต่คุณใจรักสมัครสมานล้วนมีจิตชื่นบานสาราเลิอยู่ทุกุกงานกว่า I'm a little bit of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  a little bit สยามรัฐจักวัญญา,าปราบรเกียงคุ้งเฟืองกะเดียวแดนดินอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประสิทีิทุกสิ่งบาสุลจงไดจะเส็ยสได้ดโดยสามคี <c oughs>